ฉะนั้นพี่น้องประชาชนฟังผมให้ดี ถ้าไม่อยากให้เกิดความขัดแย้ง ถ้าไม่อยากให้พื้นที่ประเทศไทย แม้แต่ตารางนิ้วเดียว เป็นพื้นที่ของทหารอเมริกัน เป็นพื้นที่ของอาวุธของความขัดแย้งของสงคราม ร่วมกันขับไล่ทหารอเมริกันออกไปก่อน พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน วันนี้จะต้องสร้างดุลยภาพความสัมพันธ์ทางการทูตความสัมพันธ์ระหว่างประเทศให้ชัดเจน สถานทูตทุกประเทศในโลกนี้อยู่ในประเทศไทยได้ ทุกคนเชื้อชาติไหนสัญชาติไหนในโลกนี้อยู่ในประเทศไทยได้ คนอเมริกันก็อยู่ในอยู่ในประเทศไทยได้ แต่ทหารอเมริกาวันนี้อยู่ไม่ได้ ต้องไป คุณประยุทธ์คุณดอน ผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือทหารอากาศผู้บัญชาการทหารสูงสุด วันนี้ทหารอเมริกาต้องพ้นจากแผ่นดินไทย สถานทูตอยู่ได้ สถานกงสุลใหม่งดใช้ก่อนชั่วคราว พี่น้องประชาชนอย่าให้นักการเมือง เอาแผ่นดินนี้เอาชีวิตประชาชนไปเสี่ยงกับสงครามที่ตัวเองไม่มีส่วนได้เสียเลยแม้แต่นิดเดียว ในขณะเดียวกันต้องถือโอกาสนี้ ปลดปล่อยประเทศไทยให้มีอิสระอย่างเต็มที่ ให้สมกับที่มีเอกราช นี่เป็นเรื่องที่ต้องทำเร่งด่วน คือการเรียกร้องให้ทหารอเมริกาพ้นจากประเทศไทย แล้วควรจะหยุดซ้อมรบในกรณีที่จะไปซ้อมรบที่ฮาวาย ทำได้แค่สังเกตการเหมาะสมกับสถานการณ์นี้มากที่สุด เอฟ สามสิบห้า ชะลอการซื้อออกไป ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ยล้วนแล้วแต่ไม่เป็นมิตรกับประเทศข้างเคียง ที่เขาอยู่ติดเราทั้งนั้น